สวัสดีครับร้าน Smile IT Service นะครับผมช่างเอ็กซ์ครับวันนี้ก็มาไลฟ์เปลี่ยน iMac นะครับผมเป็นอาการ เปิดไม่ติดนะครับลูกค้าใช้งานอยู่แล้วก็มีเสียงปุ๊บดับไปเลยนะครับตอนนี้ก็ iMac 27 นิ้วเนี่ยครับเวลาเครื่องเปิดไม่ติดนะครับคืออย่างแรกเลยทางร้านก็จะตรวจเช็คของไฟมาปกติหรือเปล่านะครับผมแล้วก็หลักๆเลย Power เสียหรือเปล่านะครับผมก็ส่วนมากจะเป็น แทบจะ 50% นะครับส่วนมากนี่ power ก็จะเสียค่อนข้างจะบ่อยครับ หรือบางที power short นะครับผมมดไปทำรังนะครับผมแล้วก็ช็อตมาที่เมนบอร์ดก็มีส่วนหนึ่งนะครับ แต่นี้เราลอง test เปลี่ยน power ดูก่อนครับผมอันดับแรกนะครับเพราะว่ากลับมาใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองไปดูวิธีการเปลี่ยน power iMac 21 นิ้ว เรทปี 2012 กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ชุดแพร power นะครับผม อันนี้ครับจะติดกับสวิตช์เปิดปิดด้านหลังนะครับผม iMac ก็จะมีถอดสกรูน็อต4ตัวนะครับผมแล้วก็มีสายแพร power นะครับ ช่วงโซนฝั่งนี้พยายามอย่าเอามือไปจับนะครับผม เพราะว่าเราถอดปลั๊กหรือว่าชัตดาวน์เครื่องแล้วบางทีจะมีไฟ สถิตอยู่นะครับก็ค่อนข้างจะแรงนะครับผมอย่าไปเอามือพยายามอย่าไปโดนช่วงฝั่งนี้นะครับไฟค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงสไลด์ขึ้นมานะครับผม นี่ครับผมแล้วก็ จะมีชุด เป็นแพรด้านหลังนี้นะครับ ที่จะเสียบอยู่ตรงฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นชุดแพรใหญ่ตรงนี้นะครับไฟ power นะครับแล้วก็ค่อยๆ กดกิ๊บด้านหลังนะครับผมแล้วก็กดขึ้นลงนะดึงขึ้นลงแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆดึงเข้าหาตัวนะครับ ก็พยายามอย่างนี้ค่อยๆดึงมานะครับ อีกชุดนึงก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับจะเป็นต่อกับแพรเล็กตัวนี้นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน power ดูเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น power ที่จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็ใส่ตรงชุดแพรทางด้านล่างก่อนนะครับ โอเคครับแล้วก็เป็นใส่ชุดแพรใหญ่ ชุดแพร power ใหญ่กับเมมบอร์ดนะครับผม ครับผมเสร็จแล้วก็ดันเข้าไปให้เสร็จเลยนะครับ โอเคครับผม แล้วก็ไขน็อตยาวนะครับฝั่งนี้จะเป็นน็อตยาวหมดเลยนะครับผม เป็นน็อตยาว2ตัวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นน็อตสั้นนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วก็มาใส่ชุดตรงสายแพรนะฮะ อันนี้ก็เป็นแพรปุ่ม power นะครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราลองไปดูสถานะไฟนะครับ ก็จะมีหลักๆไฟ power ก็จะมีทั้งหมด4ดวงฝั่งนี้นะครับ ถ้าติดเครื่องปกตินะครับตัวที่ไม่เปิดสวิตช์เปิดปิด ก็จะมีไฟเลี้ยงอยู่1ดวงนะครับผม ถ้าติดปกติเครื่องใช้งานได้ก็คือจะขึ้นมา3ดวงนะครับ ดวงที่4จะเป็นพวกไฟสถานะโชว์เรื่องของการเป็น เสียบจอเรียบร้อยถึงจะขึ้นดวงที่4นะครับดวงที่3คือจะแสดงพวกสถานะเกี่ยวกับพวกการ์ดจอนะครับผม โอเคครับผมเปิด เสียบปลั๊กสวิตช์เสร็จแล้วขึ้นมา1ดวงแล้วนะครับ ก็ลองทำการเปิดเครื่องดูนะครับผม ถ้าติด2ดวงแล้วมีอาการร้องตื้อๆอย่างนี้แสดงว่า ชุดแรมด้านหลัง ไม่ค่อยดีนะครับต้องเอาออกมาทำความสะอาดดูเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องแป๊บนึงนะครับแล้วลอง เอาแรมออกมาทำความสะอาดกันดูนะครับ นี่นะครับผมชุดแรมนะครับ โอเคครับแต่ผมลองใส่ดูก่อนนะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องดูนะครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ครับผม
ก็ยังเป็นอยู่นะครับก็เปลี่ยนแรมดูนะครับ
พี่ใส่เสื้อลายแมนครับ เอ็นไหนเนี่ยพี่เข้ามาร้านมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่3 คันครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนแรมดูก่อนนะครับ เปลี่ยนแรมดูแล้วก็ลองเปิด test ดูนะครับว่ามีเสียงร้องตืดๆไหมครับถ้าไม่มีก็ เดี๋ยวเราลอง test ส่วนของจอใส่ดูนะครับแล้วติดหรือเปล่า ตัวนี้ก็คือเป็นอาการของ power เสียนะครับคุณลูกค้า หลังจากตรวจเช็คแล้วครับผมไฟสถานะของ power ครับผมตัวนี้ ไม่ทำงานเลยครับผมที่ลูกค้าบอกมีเสียงช็อตนะครับ อันนี้ก็สถานะติดปกติแล้วนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีไฟขึ้นมา ไฟสถานะติดขึ้นมา3ดวงนะครับผมตัวที่4เป็นไฟจอนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาจอมาเทสดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เปลี่ยนเครื่องให้เรียบร้อยครับผม โอเคครับลองใส่จอแล้วก็ลองเปิด test กันดูเลยครับว่าสถานะเครื่องกลับมาใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ก็เบื้องต้นผมเช็คแล้วรวมๆผมคิดว่าน่าเปลี่ยนเป็น power ที่เสียเนี่ยครับน่าจะจบเคสนี้นะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่ สนใจสอบถามมาทางเพจร้านได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานเปลี่ยนอะไร ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับผมว่าเครื่องเป็นอะไรเสียก็ยินดีนะครับ ก็ร้าน Smile IT Service ก็มีทั้งหมด10 สาขาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นงานตรวจเช็คนะครับผมเป็นแบตเตอรี่เปลี่ยนจอ ซ่อม body notebook ซ่อม notebook ทั่วไปนะครับผมก็ยินดีครับเครื่องโดนน้ำตรวจเช็คเบื้องต้น ล้างทำความสะอาดก็ได้นะครับผม เดี๋ยวรอ บูตเข้าเครื่องสักครู่นะครับ เครื่องนี้ปีเก่านะครับผมก็เวลาบูตข้อมูลเยอะนะครับก็จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ power นะครับผมนี่ power อันนี้ไม่ติดแล้วนะครับผม power เสีย หลังจากเปลี่ยนแล้วเครื่องก็เปิดติดอยู่นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูสถานะเบื้องต้นก่อนนะครับว่าสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น iMac ปี 2012 นะครับผม 27 นิ้ว Slim นะครับอันนี้ก็เป็น Power นะครับ เดี๋ยวรอเครื่องบูตสักครู่นะครับ โอเคครับ เข้าหน้าล็อกอินได้แล้ว
อ๋อ707
โอเคครับ ก็เครื่องติดนะครับผมกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็ฝากเพจร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับผมนี่เป็น iMac นะครับผม 27 นิ้วนะครับ ปี 2012 นะครับ rate ก็เปลี่ยน power นะครับผม power เสียอย่างเดียวนะครับ เครื่องมาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็หลังจากตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วครับ เป็นที่ power เสียครับ ก็เปลี่ยนแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยครับ ก็ฝากเพจร้าน Smile IT Service ด้วยนะครับ มีทั้งหมด 10 สาขาแล้วด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทอร์มินอลอโศกยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับผมแล้วก็ สาขาวัชรพลนะครับผมแล้วก็ มีสาขา เมกะบางนานะครับผมสำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับผมไอฟีบางนานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถแวะใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับ สำหรับผมช่างเอ็กซ์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ